เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย อิชิตันกรีนที เอ็กซ์ วิตามินซีและ เอ อร่อยสดชื่นได้ประโยชน์ แชมพูสบู่เหลวที่ดีที่สุด โคโดโมะโอกานิคุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะคะ
ไปไหนพี่โอ
ไปจ่ายค่าไฟจ้ารีบไปไหนโอ้ไปจ่ายค่าไฟพี่ เฮ้ย บินอยู่ไหนอะ บินบิน บิน บิน
โอ้โอ้หาบินอยู่เหรอเพียงแค่เปลี่ยนมารับเอกสารออนไลน์จากการไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ e-bill สะดวกรวดเร็วปลอดภัย
ออนไลน์เลยเหรอ
แค่สมัครผ่านแอป เอ็ม อี เอ Smart Life
ก็ดีดิทำให้โอใช้ชีวิต smart เป็นเรื่องง่ายๆมาเป็นครอบครัวเดียวกับโอที่ เอ็ม อี เอ Line Connect ด้วยกันนะครับ
คุณชอบรอยยิ้มแบบไหนของหนูคะ สำหรับทุกรอยยิ้มต้องมั่นใจได้เต็มร้อย เมื่อก่อนรู้สึกว่าใช้ยาสีฟันอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้ลิซ่าเลือก Dentiste Max แปรงแห้งเคลือบฟันยาสีฟันรูปแบบใหม่ไม่ต้องใช้น้ำ
ครั้งแรกกับนวัตกรรมจาก Dentiste ที่จะเคลือบผิวฟันของคุณด้วย Max Fluoride โดยไม่ต้องใช้น้ำ
ฟันลิซ่าขาวยิ้มสวยมั่นใจทุกที่ทุกเวลาเปลี่ยนมาใช้ Dentiste Max กับลิซ่ากันนะคะ Dentiste Max
ถูกลดเงินเดือน ค่าเทอมลูก ไหนจะค่าผ่อนบ้าน เรื่องให้กังวลเยอะนะ สินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์บ้านและกู้เพิ่มเติมรีพลัสจากธนาคารออมสินไม่ต้องจ่ายเงินต้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เก้า เดือนคลายกังวลได้แล้วครับ แถมให้วงเงินกู้เพิ่มเติมรีพลัสสมัครตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เติมพลังเติมโปรตีนประโยชน์เต็มๆไม่ว่าจะทำอะไรต้อง ลุย ถึงจะยากถึงจะหนัก ลุยทุกความท้าทายไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ใครดื่มก็ดีเพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
อืมยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
เครื่องดื่มประจำบ้าน
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
กว่าห้าทศวรรษสมบูรณ์โภชนา
โสมโอทีดี ดีดิเพราะเขามี zinc มี L-Carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
ที่ซาลอน ผมเป๊ะระดับซาลอน แต่พออยู่บ้านทั้งแห้ง ทั้งฟู ใหม่ Pantene conditioner เข้มข้นผสานคอลลาเจน ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมนุ่มลื่น ระดับซาลอนได้ที่บ้าน
สัมผัสความอร่อยเข้มข้นของ Lindt Excellence จาก MasterChef ของ Lindt
เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus สูตรเพื่อวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีวิตามินและเกลือแร่รวมที่จำเป็น ยี่สิบสาม ชนิด พร้อมเบต้าแคโรทีน ลูทีน และไลโคปีน
วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป เสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
อยากลองเบอร์ดี้ลาเต้หน่อยไหม ใช้กาแฟคุณภาพ ผสมนมสดแท้ น้ำตาลลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ว้าว อร่อยลงตัว อยากให้ลองอ่ะ เบอร์ดี้ลาเต้ นุ่ม หวานมัน
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็กบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas D Health และ Elite Health จากเมืองไทยประกันชีวิต
สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที